เก้านิสัยของผู้มีบุญมาก หนึ่ง ไม่บ่น เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตนและบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้นขึ้นตรงต่ออำนาจบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มาที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ดั่งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น มันคือผลแห่งกรรม อันเป็นสมบัติของเราเอง สอง ไม่กลัว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค และปัญหาที่จะเกิดขึ้น เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะคิดจะทำอะไรลงไป ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้น สาม ไม่ทำชั่ว เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นตัวควบคุม บริหารจัดการ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาปต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหายหลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคม อย่างมากมายมหาศาล สี่ ไม่คิดมาก เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปรสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่คิดเป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิด ล้วนนำมาซึ่งความเบิกบานกายใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อน ห้า รอได้ คอยได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่น ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ร้อนใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิต หก อดได้ ทนได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นพลังงานเข้มแข็ง ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้มีความอดทนที่เป็นหนึ่งเป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดมาจากความอดทน อดทนอย่างมีความสุข เจ็ด สงบได้ เย็นได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะเป็นสภาพให้เป็นคนที่สงบได้ เย็นได้ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรน กระวนกระวาย สับสายวุ่นวาย ในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แม้จะตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็ทำใจได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แปด ปล่อยได้ วางได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นคนที่รู้จักการละ การวาง ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกทุกอย่างที่ขวางหน้า ยึดทุกอย่างที่เกิดขึ้น เก้า รู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้ เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพ ให้เป็นความรู้ตื่น เบิกบาน ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ เป็นผู้รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจมีความอิสระเต็มที่ ทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาที คนมีบุญมากมองเห็นโลกตามเป็นจริง บางคนก็ทำความดีมาแต่ก่อนนู้นมาก มาชาตินี้ก็ตั้งตัวได้ดี ทำความดีให้เจริญได้มาก แต่บางคนก็ทำความดีมาแต่ก่อนน้อย เกิดมาชาตินี้ความสามารถในการกระทำความดีให้สูงขึ้นไปไม่มี เพราะกำลังบุญเก่ามันน้อย เหมือนบุคคลรับประทานอาหารไม่อิ่มนี่นะ รับประทานอาหารแต่น้อยอย่างนี้ กำลังมันก็น้อย ทำงานก็ไม่ได้มาก หน่อยก็หิว ผู้ใดรับประทานอาหารอิ่มหนำสำราญแล้วอย่างนี้ การทำงานมันก็แข็งแรงดี ทำได้มาก ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ คนผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมตนมาแต่ก่อน ได้ทำความดีมามาก บุญกุศลบารมีอันนั้น นำมาเกิดในชาตินี้ ก็เป็นผู้ชอบความดี สนใจอยากจะทำขึ้นไป เบื่อหน่ายทุกข์ในวัฏสงสารอันนี้ นี่ธรรมดาคนมีบุญมาก สร้างบุญกุศลมาแต่ก่อนมาก และมาในปัจจุบันนี้ ก็มาสร้างบุญกุศลเพิ่มเติมเข้าไปอีก ก็ทำให้เกิดความคิดนึก ความรู้สึกต่อโลกอันนี้ว่า เป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืนอะไร เป็นทุกข์ทนได้ยาก ลำบากจริงๆ เพราะอาศัยอยู่ในสภาพของไม่เที่ยง และทั้งเป็นสิ่งบังคับไม่ได้ ไม่เป็นไปตามใจหวัง อันผู้มีบุญวาสนาบารมีแก่กล้า มันก็รู้ มันก็เห็นของจริงไปอย่างนี้แหละ รู้ความจริงของโลกนี้นะ ทั้งภายนอกทั้งภายใน ทั้งไกลทั้งใกล้ ทั้งหยาบทั้งละเอียด ทั้งปราณีต มันก็สามารถหยั่งปัญญาลงไปในธาตุสี่ขันธ์ห้านี้ เห็นได้ชัดตามเป็นจริง บุญคือมิตรแท้ บุญคืออะไรอยู่ที่ไหน บุญคือพลังงานอย่างหนึ่ง ซึ่งละเอียด ปราณีต และทรงพลังอย่างยิ่ง เป็นเครื่องชำระล้างใจให้ใสสะอาด บริสุทธิ์ ผ่องใส ห่างไกลจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย น่าเสียดายที่คนทั่วไปมองไม่เห็นบุญ จนบางคนไม่เชื่อว่าบุญมีจริง แต่ผู้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุธรรมขั้นสูง แล้วสามารถเห็นบุญและบาปได้ บุญบาปมีจริงๆ อยู่ในตัวของเรานี่เอง บุญเป็นดวงใสๆ ติดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์ บาปเป็นดวงดำ ติดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นมนุษย์เช่นกัน แม้เรายังไม่เห็นบุญ แต่เราก็สัมผัสกระแสบุญได้ เช่นเวลาทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา บุญจะหลั่งไหลมาสู่ใจเรา ทำให้เราสบายใจ จิตใจผ่องใส ความรู้สึกเหล่านี้คืออาการของบุญ ซึ่งเปรียบได้กับกระแสไฟฟ้าที่มองไม่เห็น แต่เวลาเปิดสวิตช์ก็จะมีกระแสไฟเข้าไปทำให้เครื่องไฟฟ้าทำงาน เกิดเป็นแสงสว่างในหลอดไฟ ความเย็นในตู้เย็น หรือความร้อนในเตารีดไฟฟ้าเป็นต้น เรื่องกระแสบุญนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เคยตรัสไว้ เวลาบุญเกิดขึ้นจะมีลักษณะเป็นสายทาน เหมือนท่อทานแห่งบุญไหลไปยังผู้ทำบุญ ดังนี้ ทุกครั้งที่ทำความดี เช่นให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา จะเกิดกระแสบุญมารวมกันเข้าเป็นดวงบุญ ซึ่งมีอานุภาพดึงดูดสมบัติทั้งสาม คือรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ให้เกิดขึ้นกับเราได้ อานุภาพบุญนั้นยิ่งใหญ่สุดประมาณ ช่วงไหนเรามีบุญมาก และบุญกำลังส่งผล สมบัติต่างๆไหลมาหาเรา แต่เมื่อไรเรามีบุญน้อย หรือหมดบุญ สมบัติที่มีอยู่ก็จะค่อยๆลดน้อยลงไป เพราะไม่มีบุญที่จะดึงดูดสมบัติมาได้ดังเดิม และเมื่อเราทำความชั่ว มีความโลภ หรือเกิดความตระหนี่เกิดขึ้น ก็จะเกิดกระแสกิเลสขึ้นมาผลักสมบัติทั้งสาม ให้พลัดพรากจากเราไป บุญจึงเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสุข และความสำเร็จทั้งปวงของมนุษย์